สวัสดีค่ะ นี่คือ Easy Network เราทำ Network ให้เป็นเรื่องง่าย วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปแกะกล่อง Access Point จากแบรนด์ EdgeCore จะเป็นรุ่นไหนและดียังไง อยากให้ทุกท่านรอชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Yo, yo, microphone check, make it a microphone check. Give it a microphone, I make it a microphone dead. Don't step to me, newbie, I could truly be moody. I could have played the fucking Grinch in the movies. I've been a part-time shadow cat, part-time. That is not a guy that I would ever want to try to battle.
และรุ่นที่เราจะมาแกะกล่องกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือรุ่น ECW 5211L ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็น Access Point Indoor แบบ Dual Band ระดับองค์กรที่ถูกออกแบบนะคะมาเพื่อสภาพแวดล้อมที่มีความหนาแน่นสูง เช่นสำนักงาน มหาวิทยาลัย โรงแรม หรือว่าหอพักนั่นเองค่ะ โดยเจ้าตัวนี้นะคะเป็น Access Point รองรับมาตรฐาน 802.11 AC Web 2 เป็น Dual Band รองรับ 2.4 และ 5 GHz รองรับผู้ใช้งานได้ประมาณ 256 คน แถมยังเป็น Access Point 2x2 MU MIMO ที่จะช่วยให้ Client นะคะ สามารถส่งข้อมูลได้พร้อมกันหลาย ๆ เครื่อง และมีค่า Throughput รวมถึง 1,167 เมก นอกจากนั้นนะคะยังสามารถ manage ผ่าน EC Cloud ได้อีกด้วยค่ะ ทำให้เรานะคะสะดวกมากยิ่งขึ้น สามารถ manage จากที่ไหนก็ได้ เหมาะสำหรับการใช้งานในปัจจุบันมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูด้านในกล่องกันบ้างค่ะว่าจะมีอะไรให้มาบ้าง อย่างแรกนะคะเป็นคู่มือการใช้งานค่ะ ตัวอุปกรณ์ ECW 5211L มีอะแดปเตอร์นะคะ และอุปกรณ์เจาะยึดค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูกันที่ตัวอุปกรณ์กันบ้างค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะประกอบไปด้วย 2 พอร์ต LAN ซึ่งเป็นพอร์ต PoE 1 พอร์ตนะคะ แล้วก็มีพอร์ตสำหรับเสียบอะแดปเตอร์ มีพอร์ต USB 1 พอร์ตค่ะ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแถบไฟบอกสถานะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Access Point รุ่น ECW 5211L ตัวนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Easy Network ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม ติดตามพวกเราได้ที่ www.easynetwork.co.th Facebook Easy Network Line Official Easy Network YouTube Channel Easy Network อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆจากทาง Easy Network ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ